ถ้าเห็นว่าเก๊พิจารณาไปก่อนว่าเก๊มันมีร่องรอยจากการสร้างพระเก๊แบบไหนมีไหมถ้ามีโอเคจบแท้มันมีอะไรสนับสนุนความคิดว่าแท้ของเราไม่ว่าจะเป็นลมดำไม่ว่าจะเป็นตัวตัดไม่ว่าจะเป็นรอยเจาะไม่ว่าจะเป็นแกะสดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมันจะง่าย อ่ะสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็กดทักทายกันนะครับนิดนึงนะครับผม คือเมื่อวานนี้ใครมา อบรมบ้าง รอตั้งนานครับพี่เก่ง คือเมื่อวานผมไม่รู้ตัวเลยนะครับว่า ผมอะ ทานข้าวมื้อเดียว แล้ว อยู่กับเพื่อนๆถึง สิบสองชั่วโมงอะ เนี่ยเมื่อวานใครที่มานะครับเข้าคอร์สอบรมการดูพระ สวัสดีพี่ปุ๊ก คือเมื่อวานอ่ะผมอยากให้ทุกคนได้อะไรแบบ แบบมาไม่เสียเวลาเนี่ย ผมทำการอบรมเนี่ยถึง สิบสองชั่วโมง ใครที่มาอบรมเมื่อวานนี้ นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พิมพ์ให้หน่อยคือเมื่อวานนี้ผมอยากให้ทุกคนน่ะได้ ทุกมิติ นะครับอ่าแต่ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ นะฮะ ผมอยากจะดูแล ชุดเนี้ย ชุดที่มาเมื่อวานเนี่ย อีกหนึ่งครั้ง แอดมินผมเหนื่อยมากครับ ทุกคนที่อยู่กับผมอะ พอเวลาผม นะ ทำการอบรมกับเพื่อนๆเนี่ยเสร็จ แอดมินบอกพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอยู่ได้ยังไงสิบสองชั่วโมง ผมไม่เหนื่อยเลย ผมเห็นแววตาของทุกคนที่มานะครับเราเราเราจะไม่คิดเองเออเองอีกต่อไป นะฮะเราได้พิสูจน์ทฤษฎีต่างๆ นะฮะ ในการดูพระ ในการใช้หลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณา เราตั้งสมมติฐาน เรามีการตรวจสอบสมมติฐาน เรามีการได้ส่องเห็นของจริง แต่รู้ไหมครับ รู้ไหมครับว่าทำไมผมจึงอยากดูแลกรุ๊ปเดิมอีกหนึ่งครั้ง อ่านะครับทำไมผมจึงอยากดูแลกรุ๊ปเดิมอีกหนึ่งครั้ง ผมต้องการให้เขาสำเร็จวิชาจริงๆที่เอาไปใช้ได้จริง ที่เอาไปบอก คนใกล้ชิดที่อยากเล่นพระเหมือนกัน ได้จริง คือเก๊ดูง่ายๆเนี่ย พวกเราต้องไม่โดนแล้ว ครับ เนี่ยเราได้ดูเก่าดูใหม่ คือแท้ที่เก่าแน่ๆเราต้องหาได้แล้ว เราต้องซื้อได้ ครับผม อยากเรียนอีกครับขอบคุณครับนะ ผมจะใช้ชุดเดิมเนี่ยอีกหนึ่งครั้งเพื่อ เพื่อผมอยากจะให้ทุกคนน่ะ นำพระติดตัวมาคนละสิบองค์ หลังจากที่เราจากกันไปเมื่อวานนะครับ อ่าคือโอ้โหพี่เก่งเวลาน้อยมากผมผมจึงอยากดูแลอีกหนึ่งครั้งสิบสองชั่วโมงยังไม่พอครับผมอยากจะดูแลกลุ่มเดิมในอีกหนึ่งครั้ง นะฮะโดยการเมื่อวานเนี่ยเรา เราลื้อพื้นเราปูพื้นนะครับเราจะมาประกอบร่างความรู้ เราจะมารับอะไรที่มันจะทำให้เราเป็นโปรได้ ในครั้งหน้าให้ทุกคนนำพระมาคนละสิบองค์อยากรู้ว่าเราจากกันไปเนี่ย พระที่เพื่อนๆจะนำมาให้ผมในวันนั้นสิบองค์เนี่ย มันจะเป็นยังไง เก๊กระจอกจะมีมาไหม หรือหรือเก๊กระจอกไม่มีแล้ว อ่าหาของเก่า นะหาพระแท้มาได้จริง นะครับพร้อมกับผมจะให้เทคนิค ชุดนี้เป็นชุดความหวัง ผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเพราะเมื่อวานน่ะชุดนี้ผมอยู่สิบสองชั่วโมงชุดนี้ก็อยู่กับผมสิบสองชั่วโมงเต็มเช่นกัน เนี่ยฮะสิบสองชั่วโมงเต็มเช่นกัน ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนๆหวังในตัวผมนะผมมีความหวังในตัวเพื่อนๆในกลุ่มนี้ นะครับ เดี๋ยวจะแจ้ง ผมหันมาบอกกับน้องผมเลยอะ อยากทำพรุ่งนี้เลย บอกเลยว่าคือ ทุกอย่างมันดำเนินมาแบบ ชุดนี้เป็นชุดความหวังจริงๆชุดที่ นะ ตั้งใจ ถามตรงประเด็น นะแล้วแยกแท้เก๊ได้ เนี่ยชุดเนี้ยผมอยากจะดูแลอีกหนึ่งครั้งคือนะให้นำพระมาคนละสิบองค์ นี่ที่เอาความรู้นะเอาข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์เอามาแล้วผมก็จะเพิ่มเทคนิคชุดนี้เพิ่มเทคนิคได้ครับชุดนี้ ชุดนี้ดูว่าเป็นแน่นอน อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเป็นยังไงอะไรวันไหนเดี๋ยวว่ากันพี่กุ้ยซ่าอยากเรียนมั่ง ผมบอกงี้นะ คนที่จะเข้าเรียนคอร์สหน้านะครับ ต้องถัดจากต้องเป็นคอร์ส ถัดจาก อีกคอร์สหนึ่งไปอ่ะ
อืม
เพราะอีกคอร์สหนึ่งอ่ะผมอยากดูแลกลุ่มเนี้ย กรุ๊ปที่ผมประทับใจเนี่ย ให้แบบสำเร็จไปก่อนแล้วกรุ๊ปเนี้ยเชื่อไหมจะเอามาเป็นสตาฟโค้ชได้ด้วยจริงๆนะฮะ ทุกคนเมื่อวานแยกแท้เก๊ได้ ภายในไม่ถึงห้าวินาทีอ่ะ จะไม่ให้ผมมีความสุขได้ไงอ่ะกรุ๊ปที่มาเมื่อวานเนี่ยคุยกันไปแล้วสุดท้ายให้มาแยกพระแท้พระเก๊แยกได้ภายในไม่เกินห้าวินาทีอ่ะ นะกลับไปแล้วเนี่ยจะจะเอาวิชาไปลงหม้อหรือเปล่าหรือจะเอาวิชาไปใช้ได้จริงครั้งหน้าผมจะให้นำพระมาได้คนละสิบองค์แล้วผมจะตรวจคำตอบสิบองค์นั้น พร้อมกับเพิ่มเทคนิค เมื่อวานผมให้เทคนิคพิเศษก่อนที่จะจากกันไป นะครับ จำเทคนิคที่ผมให้ไปก่อนเราจากกันไปได้ไหมครับ อ่ะ เนี่ยครับมีใครสักคนพิมพ์ไหมว่าผมให้ เทคนิคอะไรตอนสุดท้ายในการดูพระ อ่ะ นะผมอยากฟังเทคนิคสุดท้ายที่ผมได้ฝากเป็นเคล็ดลับก่อนที่เราจะนะฮะลาจากกันไปเมื่อวาน เทคนิคสำหรับผมที่ให้ไปคือว่า ขอให้เพื่อนๆดูพระ แบบชั้นเดียว อย่าอย่าอย่าลืมคำนี้นะครับคนที่มาเมื่อวาน จดได้จดเลย คนที่ไม่ได้มาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่ผมพูดหมายความว่าอะไร จงพิจารณาพระเครื่อง ชั้นเดียว ความคิดแว็บแรกต้องชั้นเดียวก่อน อ่าครับพี่แดงกัญจพลชั้นเดียวก่อน คือชั้นเดียวแบบแว็บแรก ว่า แท้หรือเก๊ พอแว็บแรกที่เราเห็นในไม่เกินห้าวิแรก เราสงสัย ว่าเก๊ เราก็จะไปหาว่า ร่องรอยของ พระเก๊ ร่องรอยการสร้างของพระเก๊ในเหรียญเนี้ยหรือในพระเนี้ยมีไหม ถ้าแว็บแรกเห็นว่าเก๊คือ เนี่ยอย่างดินเออไม่เผา อ่ะเห็นไหมครับแว็บแรกเห็นว่าเหรียญเก๊เออเดี๋ยวส่องไป มีรอยถอดไหม รูเจาะซ้อนไหม ถ้าแว็บแรกเห็นว่าแท้ ดูลมเออลมร้อนตรงยุค แกะสด ครับ เนี่ยเขาเรียกว่า แว็บแรกที่เราจะตัดสินใจ พิจารณาพระ ให้คิดชั้นเดียวเลยว่าแท้หรือเก๊ แล้วก็อย่าอย่าแบบเอ้ย ดูว่าเก๊แม่แต่ไอ้คำพูดแบบจะแท้คือเราเราเราพิจารณาว่าเก๊ใช่ไหมแต่เราไปไปเอาการดูแท้มาใช้มันใช้ได้ไหม มันค้านกัน
ใช่
ถ้าเราพิจารณาว่าแท้เราไปเอาการดูเก๊มาใช้มันก็ค้านกันให้คุณคิดเห็นแวบแรกตัดสินใจ ชั้นเดียวเลยคือว่าโอเค ถ้าเห็นว่าเก๊พิจารณาไปก่อนว่าเก๊มันมีร่องรอยจากการสร้างพระเก๊แบบไหนมีไหมถ้ามีโอเคจบแท้มันมีอะไรสนับสนุนความคิดว่าแท้ของเราไม่ว่าจะเป็นลมดำไม่ว่าจะเป็นตัวตัดไม่ว่าจะเป็นรอยเจาะไม่ว่าจะเป็นแกะสดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมันจะง่าย ใครที่มาแล้ว อยากจะมาอีก อ่าใครที่มาแล้วนะครับอยากจะมาอีก คอร์สหน้า สำหรับชุดนี้ ฟังผมให้ดี นะครับไม่ต้องตกใจคอร์สหน้าถ้าจะมาสำหรับนี้ พันเดียว เอาแค่ ค่า เช่าสถานที่ นะเอาแค่ค่าจัดเตรียมอุปกรณ์พันเดียว สำหรับชุดที่มาแล้วนะใครอยากจะมานะครับ ติดต่อจองคิวไป อ่ะงั้นครั้งหน้าเดี๋ยวติดต่อ นะครับจองคิวกับแอดมินไว้ เมื่อไหร่วันไหนอ่าก็ถ้าถ้าเอาสะดวกจริงๆนะครับ ผมก็อยากได้วันพุธนี่แหละครับ เพราะวันพุธเป็นวันที่ ปีนี้วันพุธเป็นวันธงชัย ทำอะไรก็เป็นสิริมงคล นะครับ เอาวันอาทิตย์ผมล้อเล่น นะเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ไหนดีนะ เดี๋ยวผมกำหนดให้เร็วๆนี้แหละ คือน้อยครั้งนะ ที่ ที่ผมจะมีไฟแบบนี้
อืม
จริงๆผมเป็นคนที่เบื่อหน่ายกับวงการพระมากนะผมจะบอกให้ ผมเป็นคนที่เบื่อหน่ายกับวงการพระมากจริงนะน้อยครั้งนะที่ผมจะมาเสนอตัว ผมอยากจะดูแล นะพี่ๆศิษย์รุ่นแรกๆไม่ต้อง อย่ามาน้อยใจกับคำพูดผมนะไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่ ที่เขาอาจจะดูไลฟ์ผมมายาวนาน นะครับทดสอบทฤษฎีกันมายาวนานพอมาเจอกันแล้วมันเหมือนเคมีมันตรงกันทักในกลุ่มได้ครับ นะครับแต่เดี๋ยววิธีการจองคิวเดี๋ยวแอดมินผมจะดูแลแล้วก็แค่ไปในช่องทาง ไลน์หรือช่องทางอะไรแอดมินผมก็จะจดชื่อไว้ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เร็วๆนี้แหละครับ แต่ผมบอกเลยว่าขอบคุณนะปกติไม่มีใครทำให้ผมมีไฟได้ขนาดนี้ นะครับ ผมจ่ายจะไม่ได้ไปเพราะเป็นโควิดครั้งหน้าเสียเท่าไหร่ พี่เดี๋ยวพี่จ่ายมาแล้วพี่ไม่ได้มาใช่ไหม
อืม
ไม่ศูนย์เดี๋ยว ยกยอดไป ยกยอดไปครั้งสาม
คำถามจาก
อ่านะครับโอเคไม่ใช่ปัญหาครับ อ่ะผมอยู่สมุทรปราการผมก็จะไปครับพบกันเร็วสุดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าผมมีทำได้ไหม ไม่เป็นไรยี่สิบเก้าวันเกิดลูกชายผมพอดี
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะครับได้ได้อยู่ได้อยู่ยี่สิบเก้านะ
อืม
นะโอเคยี่สิบเก้านะอ้าวยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้าผมดู YouTube มานานกว่าสองปีแล้วครับได้อ้าวยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้าอ่ะผม นะ ถ้าเมื่อวานมีเวลาเหลือผมจะอยู่ผมจะอยู่ต่อถึงเช้าเลยนะ ครับโอเคยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้ามาวันนี้ไปพระธรรมขุนแผนมาพระอาจารย์เมตตามาก ไปเจอหลวงพ่อแล้วอ่ะชีวิตคุณจะได้รับได้รับพลังพิเศษแล้ว